สวัสดีครับ ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่า วันนี้ผมจะมาแนะนำการกรอกนะครับ มาตรการเยียวยาของทางรัฐบาลนะครับ จ่ายมาตรการเยียวยานะครับ เดือนละ 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนนะครับ จะเป็นอย่างไรจะกรอกแบบไหนนะครับ การตีความของกฎหมายผมจะพูดให้ฟังนะครับ ตามผมมาเลยครับ ครับ ผมจะมาแนะนำมาตรการเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือนแก่เจ้าของสถานประกอบการหรือลูกจ้างนะครับ ข้อความสำคัญนะครับ ต้องอ่านและทำความเข้าใจให้เข้าใจนะครับ ผมจะพูดพอสังเขปดังนี้นะครับ ข้อ1นะครับ สาระสำคัญของการชดเชยนะครับ ลูกจ้างนะครับ 1.1 ระยะเวลานะครับในการกรอกตั้งแต่ 24 มีนา 63 ถึง 30 มิถุนา 63 นะครับ ข้อ 1.2 นะครับ มาคุณสมบัตินะครับต้องเป็นคนไทยอายุ 18 ปีนะครับณวันลงทะเบียนนะครับ ถ้าไล่ๆดูแล้วก็ประมาณปี 45 นะครับ ข้อ 3 นะครับ เป็นแรงงานลูกจ้างหรือผู้ประกอบการอาชีพอิสระนะครับ ข้อ 4 นะครับ เป็นข้อต้องห้ามนะครับ เป็นข้าราชการลูกจ้างของรัฐนะครับ ไม่ได้นะครับ ต้องดูนะครับ เพราะว่ามันจะเกี่ยวพันถึงข้อ 2.4 2.5 นะครับ ข้อ 4 ที่ผมกล่าวไปนะครับ คือไม่เป็นข้าราชการพนักงานนะครับ ข้อ 5 เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับ ข้อ 6 มีบัญชีเงินฝากนะครับ หรือบัญชีพร้อมเพย์นะครับ ข้อ 7 ลงทะเบียนเข้าร่วมนะครับ ผ่านเว็บไซต์ www.maithingkan.com นะครับ ข้อ 1.3 นะครับ สนับสนุนให้เงิน 5,000 บาทนะครับ ข้อ 1.4 ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินนะครับ ด้วยการลงทะเบียนนะครับ หมายเลข10ประชาชน 13 หลักอย่าลืมนะครับ ข้อความข้อตกลงผู้ประกอบการนะครับ ข้อ 2.1 นะครับ เราต้องยินยอมนะครับ ให้เจ้าหน้าที่ของกระทรวงการคลังเก็บข้อมูลของเรานะครับ และข้อ 2.2 ยินยอมให้ข้าราชการหรือเว็บไซต์เนี่ย ITMX เนี่ยเก็บข้อมูลของเรานะครับ ข้อ 2.3 เราก็ต้องยินยอมนะครับ ให้หน่วยงานรัฐตรวจสอบข้อมูลของเราเพื่อเข้าร่วมโครงการนะครับ ข้อ 2.4 อันนี้สำคัญนะครับ การให้ข้อมูลอันเป็นเท็จมีความผิดพรบคอมนะครับ เกี่ยวพันถึงข้อ 2.5 นะครับ เมื่อผิดแล้ว กระทรวงการคลังมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับที่จะสั่งการให้เราคืนเงินภายใน90วัน หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ากระทรวงการคลังสั่งถือเป็นที่สิ้นสุดจะฟ้องร้องทางคดีไม่ได้นะครับนี่คือตีความออกมาว่าอย่างนี้ นะครับ ต้องทำความเข้าใจนะครับ 2.4 2.5 นะครับ แล้วก็เป็นข้อ 2.6 นะฮะ ในกรณีที่รัฐไม่ได้ดำเนินตามข้อ 2.5 แล้วรัฐมีสิทธิ์ที่จะฟ้องเราได้ด้วยนะครับกระทรวงการคลังนะฮะมีสิทธิ์ที่จะฟ้องเรา นะครับทีนี้เราก็ต้องอ่านข้าพเจ้าขอรับรองว่าข้อมูลที่ให้ไว้เป็นความจริงนะครับ ถึงจะทำการ กด นี่เห็นไหมครับตัวสีเทาๆข้างล่างนะฮะเราก็กดที่ช่องสี่เหลี่ยมเลยครับ กดเลยครับ พอกดที่ช่องสี่เหลี่ยมปิ๊กเข้าไปนะครับแล้วก็ กดยินยอมนะครับ เห็นไหมครับดอกจันข้างล่างหมายเหตุ2ตัวนี้ฮะ ถ้าเราไม่ยินยอมจะทำ pop-up ต่อไปจะไม่ขึ้นมานะครับมีอย่างเดียวก็คือ ยินยอมแล้วก็ยืนยันนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นการลงข้อมูลส่วนตัวเราแล้วฮะชื่ออะไรครับ นายรักชาตินะครับสามัคคี นะครับ นามสกุลนะครับไม่ต้องใช้นายนางนางสาวนะครับใส่ชื่อไปเลย นะครับวันเดือนปีเกิดนะครับอย่างที่ผมบอกข้างต้นนะครับต้องเป็นปี45ลงไปนะครับ ไม่ใช่45ขึ้นมานะครับณวันที่ลงทะเบียนถ้าจะลงทะเบียนวันที่28ต้อง27 45ลงไปนะครับพอกรอกเสร็จแล้ว พอกรอกเสร็จแล้วนะครับ กรอกเสร็จแล้วก็ กรอกบัตรประชาชนนะครับ ดูนะครับกรอกบัตรประชาชน13 หลักนะครับแต่ละคนจะมีอยู่แค่ชุดเดียวนะครับจะไม่ซ้ำกัน ชุดเดียวนะครับกรอก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ไปเลยนะครับ ติ๊บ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  ทับทับแรกนะครับแล้วก็ด้านหลังบัตรนะครับ ด้านหลังบัตรนี่สำคัญนะครับจะมีภาษาอังกฤษ2ตัว นี่ฮะ นี่อยู่ตรงนี้ จะมีภาษาอังกฤษ2ตัวนอกนั้นก็เป็นตัวเลขนะครับ ภาษาอังกฤษ2ตัวจำไว้นะครับกดเข้าไปเลย จึ๊ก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 อะไรครับ ของผม ME ชึกชึกชึกเลยครับ ตามด้วย จึกจึกจึกนะครับ อะไรครับ นี่แหละครับกรอกให้เหมือนในหลังบัตรเราเลยนะครับ กรอกไปเลยครับ กรอกไปเลยนี่ฮะพอกรอกเสร็จ รายได้นะครับติ๊กเลยครับเท่าไหร่ครับรายได้เราอย่าโกหกนะครับ กรอกเข้าไป เขาก็จะมีเลทให้กรอกนะครับแล้วก็กรอกแล้วครับแล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับถ้าเราใส่เบอร์เราจะใส่เบอร์คนสนิทไม่ได้นะครับเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับถ้าใส่เบอร์เราเอง ก็ใส่ไปเบอร์คนสนิทไม่ต้องใส่นะครับอีเมล address พวกนี้ถ้ามีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ ช่องทางขอรับเงินเอาตรงไหนดีครับ มันมี2ห้อยเลือกตรงไหนก็ได้ครับพอกรอกติ๊กเสร็จแล้วเขาก็ใช้กรอกที่อยู่เอาเข้าไปครับบ้านเลขที่225หมู่3บ้านอะไรครับ บ้านดอนสวรรค์ ตำบลอะไรถนนอะไรครับถนนมีชื่อถนนไหม เปรมประชา เปรมประชานะครับ รหัสไปรษณีย์48110ใส่เข้าไป นะครับแล้วก็ ตำบลมันก็จะขึ้นนะครับเมื่อเรากดตำบลและอำเภอจังหวัดก็จะขึ้นนะครับ ที่อยู่ถ้าเราติ๊กเหมือนกันก็จะขึ้นให้หมดเลยนะครับนี่ หน้าต่อไปก็ จะเป็นการใส่ รหัสนะครับที่ทางระบบจะให้มาไม่เหมือนกันนะครับตัวสีน้ำเงินมุม อะไรนี่ฮะข้างล่างเห็นไหมครับ เราก็ใส่เลยครับ NEP 582นะครับใช้ที่ช่อง นะครับพอใช้ที่ช่องเสร็จ ก็กดตรงที่ลงทะเบียนเลยนะครับ เห็นไหมครับตัวสีในแถบสีน้ำเงิน ก็ลองใส่เข้าไปนะครับ NHP นะครับ582นะครับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเนาะครับถ้าเรากดลงทะเบียนและ pop-up มันบอกลงทะเบียนเรียบร้อย แล้วเราก็รอรับตังค์ได้นะครับ ภายในกี่วันครับภายใน7วันนะครับเริ่มรับตังค์ได้เลยนะครับ เขาจะจ่ายอยู่3เดือนนะครับเมษาพฤษภามิถุนาสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ ก็ สิ่งที่ผมได้แนะนำไปนะครับ ผมคิดว่าคงเป็นประโยชน์ให้กับ ผู้ที่จะเข้าไปกรอกนะครับ เน้นย้ำนะครับ 2.4 2.5 2.6 นะครับเป็นข้อความทางกฎหมายนะครับ พึงระวังนะครับข้อ 2.4 โทษทางพรบคอมพิวเตอร์หนักมาก นะครับยังไงก็ หากตรงไหนไม่ถูกไม่อะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ มีเวลาผมจะตอบให้นะครับ ก็คือไม่นานนะครับไม่นาน คือข้อดีของโปรแกรมนี้ผมคิดว่าน่าจะกรอกให้กันน่าจะได้นะครับ เพราะว่ามีเบอร์โทรของคนที่แต่ข้อแตกต่างก็คือจะช้ากว่าที่เราใช้เบอร์ของเราเองนะครับ สุดท้ายนี้ขอฝากไว้นะครับ นายรักชาติสามัคคีนะครับ ก็ มีความหมายนะครับ ระวังนะครับ ไม่เอาเปรียบกันนะครับ ลงทะเบียนให้ก็เป็นทานบารมีนะครับ อย่าเอาเปรียบกันลักษณะที่ว่าลงให้พันลงให้ลงทะเบียนให้ได้แล้วเนี่ย เจ้าตัวได้ 15,000นะครับ3 เดือน แต่ว่ามีการเสียค่าหัวเนี่ย บ่าวไทข่าไม่เห็นด้วยนะครับ ก็ขอฝากไว้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ